ปั๊มเลย
ใครบอกว่าเต่าช้า
โอ้โหมันเดินไวเหมือนกันเนาะ
เออ เต่าวิ่งใกล้ๆเลย
ห้ามปีนด้วยนะคือเขาห้ามมันปีนหรือว่าห้ามอะไรอ่ะ
เขาห้ามเราปีนแต่เราข้ามได้แม่รักคุณ
ไหน
และคูณ
มันคือรักคุณก็หนูรักฟ้ารักคุณ
และคูณโอ้ยโอ้โหลมมาไม่เบาแล้ว
รักคุณ เฮ้ยมันมืดมากเลย
เฮ้ยเมื่อกี้ฟ้าแลบด้วยอ่ะแม่แต่
เราจะได้ดูสัตว์ครบก่อนไหมเนี่ย
สวัสดีค่ะทุกค
ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนสัตว์ธัญบุรีนะครับเป็น
น
minizoo เปิดใหม่ที่อนาคตเขาว่ามันจะกลายเป็นเขาดินแต่ตอนนี้มันยังไม่เป็นขนาดนั้นมันก็เป็น minizoo ก่อนร้อยแก้วก็เลยต้องมาทำอะไร
ให้ทุกคนดูว่านี่มีสัตว์อะไรบ้าง
มีอะไรบ้างนี่มองเป็นตรงนู้นเห็นยังเห็นควายเห็นแรดเห็นกวางไหม
แต่ไม่มีที่นี่ยังไม่มี
อันนั้นไม่ใช่ตัวจริง เดี๋ยวเราจะไปดูตัวจริงกันข้างใน
ไป
อ๋อเขาชื่อว่าธัญบุรี
มินิซู
minizoo
minizoo เนี่ย
งั้นเดี๋ยวเรารีบไปดูสัตว์ข้างในกันเลยดีกว่าค่ะถ้าทางฝนจะตกนะเนี่ย
จะตกแล้วดูเลยมาดูเวลาจริงๆเราเนี่ย
ใช
ไป่ นี่ครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่โซนข้างในแล้วก็ยังมีอะไรไม่เยอะเท่าไหร่หรอกนะแต่ว่าไอ้ของที่มีไม่เยอะเนี่ยร้อยแก้วก็ชอบเกือบทุกอย่างแหละเช่น
อันนี้เป็น
เต่าซูเคอร์ต้า
เต่า
ฮัลโหล
โอ้โหมันเหมือนรู้จักร้อยแก้วเลยอะ
แม่ตรงนี้มันไม่ต้องถ่ายตรงนี้มันไม่ค่อยชัดแม่ไม่ต้องถ่ายตรงนี้ค่ะ
ตรงไหน ถ่ายตรงไหนอ่ะแล้วเราจะไปหาอาหารมาให้มันได้ยังไง
นี่เห็นป้ายไหมเห็นป้าย
ห้ามแหย่
อ๋อห้ามแย่ห้ามรังแกสัตว์
นี่แม่เนี่ยเห็นตรงนี้ได้เลยค่ะ
ใกล้ๆเลย
ห้ามปีนด้วยนะคือเขาห้ามมันปีนหรือว่าห้ามอะไรอ่ะ
เขาห้ามเราปีนแต่เราข้ามได้รสชาตินะคะมันต่างจากเต่าไทยนะคะก็คือมันตัวใหญ่กว่า
แล้วเราก็ดองมาดูนูนกว่าแข็งแรงกว่าเนาะ
มันดูนูนกว่า
มันนี่มันกระดองมันอย่างนี้เลยมันแบบปุ่มปั๊มปุ่มปั๊มปุ่มปั๊ม
ฮะ
ใครบอกว่าเต่าช้า
เลย โอ้โหมันเดินไวเหมือนกันเนาะ
เออ เต่าวิ่ง
ก็อันเนี้ยมันอาจเต่าไทยมันอาจจะวิ่งช้าแต่เต่าซูคาต้าอาจจะวิ่งเร็วก็ได้นะเต่าไทยวิ่งช้าเต่าซูคาต้าวิ่งเร็ว
แล้วสุกต้ามันไม่ใช่เต่าไทยยังไงวะก็เต่าไทยเลย
มันอยู่เมืองนะ
ชอบอยู่ที่อากาศร้อนจัดทุ่งหญ้าสวรรค์หน้าแต่ต้องอยู่ที่ที่มีน้ำมันก็เต่าไทยดีๆนี่แหละ
อ๋อแต่มันลงน้ำไม่ได้
เนี่ยป้าเคยเห็นคนเลี้ยงนะคนที่เขาเลี้ยงจริงๆอ่ะ
อ๋อเต่าแบบนี้ลงน้ำไม่ได้เหรอ
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าน้ำตื้นก็ลงได้
แต่ว่าเต่าแบบนู้นอะไปดูเต่าแบบนู้นเต่าแบบนู้นมุดน้ำได้เลย
เฮ้ยหรืออย่างนี้ดีไหมอ้อเราซื้อไว้ให้ร้อยแก้วไหมเพราะว่าน่ากลัวจะอยู่เกินเราอ่ะจะได้เป็นเพื่อนร้อยแก้วได้
อายุ100 ปีอันนี้เป็น
ได้เอา
เต่าบึง
หัวเหลือง
หัวเหลือง
แต่มันกินเนื้อนะ
มันกินเนื้อ
ใช่
มันอะไรมันกินเนื้อยังไงวะ
กินเนื้อจริงเหรอไม่ได้กินผักบุ้งเหรอแต่ไม่มีผักบุ้งในนี้เลย
มีแต่เนื้ออยู่ตรงนู้นค่ะ
เดี๋ยวเราอ่านก่อน ร้อยแก้ว เขาบอกว่ากินพืชและกินสัตว์น้ำเป็นอาหาร
ไปดูฝั่งนู้น
เฮ้ยแต่นั้นมันเหมือนเป็นกองเนื้อสัตว์
เฮ้ย เป็นกองเศษซากสัตว์อะไรวะ
อันนั้นมันเป็นเนื้อสัตว์อะ
เฮ้ยเหมือนเนื้อหมูอ่ะแต่ตอนนี้เต่าไม่ได้กินอะมดกิน
ทำไม
<laughs> ดูกำลังจะมาแล้ว
กำลังจะมาแต่น้ำเขียวเลยค่ะ
น้ำมันเขียวเพราะมันเป็นโดนนี่ไงโดนแสงแดดลงมามันก็เป็นตะไคร่เราเดินข้ามต่อไปดูกันก่อนแล้ว
แต่แม่ก็ยังสงสัยว่าทำไมมันกินเนื้อ
แต่ต้นไม้ที่นี่แปลกมากคือปกติเราเคยเห็นต้นมะม่วงต้นอะไรเงี้ยต้นนี้ชื่อต้นระวังลื่น
ไม่ใช่
เห็นไหม
นี่ไงมันเป็นสะพานไม้ไผ่ไม้ไผ่
อ๋อไม่ช่วยกันเลยตบไม่ช่วยกันตบเลยวันนี้เรามาถูกวันจริงๆมาวันที่อากาศแบบเป็นใจมากไม่ร้อนเลยแต่
ฝนจะตก
ฝนจะตก
เราอย่าเพิ่งให้ฝนตก
อ้าว
เอา
โอ้โห
สะพานไม้ไผ่
อะไรอีกครับผม
และคูณ
อะไรนะ
และคูณ
แล้วแก้วเรามาดูว่าตอนนี้มีสัตว์กี่ชนิดเรานับได้
เนี่ย
สองตัวแล้ว
รักคูณ
หนึ่งชนิด
สองชนิดสิมีเต่าสองตัวตุ๊กตาเต่าหัวเหลือง
แม่รักคูณ
และคูณ
ไหนอะ
มันคือรักคุณก็หนูรักฟ้ารักคุณ
และคูณโอ้ย
รักคุณ
หนูไม่เก็ตมุกหนูแป๊ก
<laughs>
เดี๋ยวมาดูก่อนนี่มันคือแรคคูนไหมแรคคูนเลี้ยงลูกด้วยนม
ถิ่นอาศัยทุ่งหญ้าสวรรณาเอ้ยเหมือนสุภาษา
แต่ทำไมตัวนี้มันดูน่ารักดูตัวจริงแล้วตัวจริงไง
ตัวจริงนอนหลับปุ๋ยเลย
เฮ้ยมันก็น่ารักนะ
ติ๊กอันนี้เลี้ยงลูกด้วยนม อันนี้เลี้ยงลูกด้วยของเล่น ไปดูถ่ายใกล้ๆแม่ไปถ่ายใกล้ๆ
แม่มันนอนหลับอยู่ แม่เขาไม่ให้เข้าไปเขาอยู่แค่แค่นี้
มีตัวเดียวเหรอ
ป๋ามีกุญแจ
มีตัวเดียว
ไขเข้าไปเลย
แม่หนูลืมเอาแบตมา
เฮ้ย
<laughs> ไม่แบตอยู่ในกระเป๋าอยู่ที่ไหน
ปะโถเอ้ย
แม่คะหรือว่ามันอยู่ในบ้านอีกตัวหนึ่ง
น่าจะมีตัวเดียว
แต่หนูถามหน่อยคือมันอ้วนมากแล้วก็มันก็ยังนอนหลับอีกนะ
ก็ดูมันขี้เกียจขนาดนี้
อ้าวแบตมาแล้ว
แมทมาแล้ว
ทำไม
ถ่ายรูปแล้วก็ไม่เอาแบตมา แรคคูน
ถ้าฝนตกก็วิ่งกันสนุกกันตอนนี้ดูข้างบนเนี่ยมองข้างบนดูมองข้างบนคุณจะได้เห็นตอนที่ร้อยแก้ววิ่งตุ๊ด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 เลยนะ
ท้องฟ้า
เดี๋ยวจะเอาที่ครอบถังขยะมาให้คุมหัวอีกรอบดู
หาให้เจอก่อนตอนนี้เวลาบ่าย 3 โมงเพราะว่าที่นี่เขาปิดประมาณ 4 โมงครึ่งวันธรรมดาถ้าวันเสาร์อาทิตย์เขาก็จะปิดกันประมาณ 5 โมงครึ่งเรามีเวลาอยู่พอสมควรเพราะว่ามันไม่ได้กว้างมาก
แต่
ไปทางนี้มาเห็นหลายตัวเลยอยู่ในกรง
แม่คะ สามชนิดแล้วใช่ไหมแล้วคูณแล้วก็เต่าสุคาต้าแล้วก็เต่าอะไรนะ
หัวเหลือง
เต่าบึงหัวเหลืองอันนี้ลิง
เต่า
<laughs> เราเจอ
และอันนี้หมา ไป
ทุกคนคะแต่ต้นนั้นอะนึกว่าแปลกเลยนะต้นระวังลื่นแต่อันเนี้ยต้นกรุณาเว้นระยะห่าง
โอเคเราว่าลูกเราไปแล้วหรอกพ่อ
เธอนั่นแหละ <laughs> ชี้นำเขาไปเราเจอสะพานไม้ไผ่อีกแล้ว
อันนี้สะพานไม้ไผ่ชื่อว่าระวังลื่น
สะพานเดียวกันเลย
นี่นะคะค่าชมฟรีเลยนะคะไม่ต้องเสียค่าเข้าเลยดีมากเลยค่ะแม่คะเราเจอเพื่อนปาปาแล้ว
เฮ้ย
ลิงกระรอก
ลิงกระรอกก็น่ารักคือมันเป็นลิงตัวเล็กๆไปดูลิงกระรอกกัน
เฮ้ยน่ารักว่ะ เดี๋ยวระวังกันด้วยนะ
สรุปนี่คือลิงหรือกระรอก
เฮ้ยแหม
ลิงกระรอกแม่มันกำลังกินข้าวมันกำลังกินข้าว
ฮัลโหลฮัลโหลอ่ะ
อย่าไปแรงนี่เงียบเห็นไหมไอ้นี่ไงหางเหลืองป่ะใช่ป่ะ
แม่ นี่
อยู่โน่นอยู่โน่น
อยู่ไหนอะหนูมองไม่เห็นเลย
นี่ ข้างบน
โอ้ยอะไรจะขนาดนั้น
นี่ตรงนี้เห็นไหม
เห็นแล้ว
ฟ้าก็หนูซูมไม่ถึงอ่ะ
อ้าว
ไฮดรอลิกทำงาน <laughs> ถึงทันที
ได้ยัง
มันยัง
ได้โอ้ย
มาหันมา
ไปดูเต่ายักษ์
หนึ่ง เขารู้เรื่องด้วยไหมเขามาไหมเนี่ย
มาสิ
เหมือนตรงไหนรู้ไหมดูตัวสิหางเหลืองๆเห็นไหมตัวเหลืองๆเห็นไหมเหมือนไหม
ไม่เขาหางดำอันนี้หางเหลือง
แม่หนูถ่ายตรงนั้นไม่ได้กล้องมันดำแล้วก็ไปไม่ถึงก็เราถ่ายตรงนี้แทนก็ได้นะ
ครับผมตัวนี้แก
<laughs>
ร้อยแก้วไปลิงนี่ใหม่ดีกว่าลิงตัวนี้
แม่
ไม่ดำไม่ดำ
แรคคูน
ไม่ใช่
ใช่ไหมอ้าวไม่ใช่แรคคูนเหรอ
ชื่อ lemur หางแหวน
lemur ไง
ตัวนี้นะคะชื่อว่า lemur นะคะไม่ใช่ลิง
น่ารักมากเลยอ่ะหางตั้งเลยก็ดูหางเขาจะตั้งอ่ะ
เอกลักษณ์ของเขานะคะก็คือจะหางตั้งตลอดเวลาเลย
มาแล้วมาแล้ว
ลิงเอาไว้ก่อนมานี่มา
คาบิบาร่า
หนูยักษ์นี่ไง
คาบิบาร่าไง
คือตรงนี้เราเข้าไปไม่ได้
อ๋อมีสองตัวตรงนู้นสามตัว
3 ตัว4ตัวนู่น
อ๋อนั่นไงอยู่ตรงนู้น
โอ้ถ้างี้แมวเจอนะรับรอง
แมววิ่งอ่ะเจอคาบิบาร่า
แมววิ่งอ่ะ ใช่ไหม
แต่ความจริงมันชื่อว่าคาบิบาร่า
อยากปล่อยแมวลงไปสักตัวจังเลย
<laughs> เก่งนักใช่ไหมแมว
โอ้ดูมันดู หมอบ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 ดูค่อยๆคลานไป ดูก้นดิก้นแอน รอดมาได้
แต่ซ่อนอยู่ตรงเนี้ย
นกอ่ะ
แม่มันเป็นนกอะไรมัน
แหมเจออะไรก็พูดนกใครก็พูดได้
ก็มันนก มีปีกก็นกทั้งนั้นแหละ
นก
แสดงว่าเป็ดมีปีกก็เรียกว่านกใช่ไหม
ได้
ไปเราจะฝนตกนี่เอ้ยเดี๋ยวก่อนนั่นเขาดักอะไรอ่ะอ๋อดักปลาไป
<laughs> จับปลา
เราไปต่อดีกว่า เฮ้ยลอยแก้วปลาเห็นอะไรนี่เห็นไหมหอยเชอรี่
หอยเก็บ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 หอยเก็บเก็บหอยเชอรี่เชอรี่เก็บหอยเชอรี่
ไม่ใช่ปลาหลอกหนูเล่นคือถ้าเราพูดคำนี้ปุ๊บร้อยแก้วจะเต้นทันทีนะครับ
ชอบมากเพลงอะไรหอยหอย
หอยกิบกี่กิบกี่
หอยกิ๊บกี่
โอ้โหลมมาไม่เบาแล้ว
เฮ้ยมันมืดมากเลย
เฮ้ยเมื่อกี้ฟ้าแลบด้วยอ่ะแม่
เราจะได้ดูสัตว์ครบก่อนไหมเนี่ย
แต่ตัวนั้นมันตัวอะไรอ่ะนั่นอ่ะ
นี่เหลืออีกโซนเดียวเองครบแล้วนี่โซนนี้เราเข้าไปน่ะเราไปเข้าข้างหลังมาไงถ้าเข้าทางนี้ก็จบ
อ๋อเพราะยังมีสัตว์ไม่เยอะ
นี่ก็นกยูง
ไม่ใช่นกยูง
อ้าวไม่ใช่เหรอนี่ไงโอ้ไม่ใช่เอ้ยมันบิน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เจอรังนกรังนกหล่นมีไหมอ่ะ <laughs> ตกใจ นี่เลยแก้วนี่นี่นี่
มันไม่หลุดมันไม่อยู่มันหล่น
วางไว้ก็ได้วางไว้
วางไว้อย่างนี้ดีกว่าให้มันไม่หล่นดีกว่า
บายบาย
เอาหอยกิบกี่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 หอยเชอรี่ติดหูไปหมดแล้วตอนนี้โกโกวาไม่อยู่นะตอนนี้ติ๊กมีแต่หอยกีกี่
หอยกิบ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 หอยกิบกิบกิบ แม่คะทำไมตอนนี้มีคนมาดูเยอะจังอ๋อมันมีทุ่งนกกระเรียงไทย
นกกระเรียนที่เธอบอกอ่ะไม่ใช่
อ๋อ
กะเลียงกะเลียง
นกยูง
กระเรียง
ร้อยแก้วอ่ะเขาอยากจะให้อาหารแบบว่าซื้อแล้วให้ไม่มีนะครับเขาจะให้เราบริจาคไปทางนี้แล้วก็จะเราบริจาคเท่าไหร่ก็ได้10 20 30ก็แล้วแต่เราบริจาคไปแล้วเขาก็เอามาให้ก็ดีอย่างหนึ่งมันต้องมาซื้อให้กัน
เดี๋ยวให้ร้อยแก้วเดี๋ยวให้ร้อยแก้วซื้อให้ด้วย
อิ่มอิ่มหมด เออพอแล้ว อ๋อมันเข้าบ้านก็จะต้องดูด้วยเนาะ
อ๋อนอนอยู่ในบ้านเรียบร้อย
อ๋อเข้าบ้านแล้วเหงาไหมลูก
ไม่เหงา
เอาร้อยแก้วไปอยู่ด้วยคนหนึ่งไหม
ไม่มีบ้าน
นั่งอยู่ตรงนี้ก็ได้โอ้โหตอนนี้
หนูจะไปหาลิงต่อแล้วนะคะเขากำลังต้อนเข้าบ้านแล้วค่ะไปดูกัน
อ๋อแรคคูนกำลังจะเข้าบ้าน ไม่ใช่แรคคูนเขาเรียกอะไรนะ
ดีมาก
ลีเมอร์เขากำลังต้อน lemur เข้าบ้าน
โอ้
เว้ยดีจังเลยอ่ะ
มาที่นี่นะคะได้เห็น lemur ก็คุ้มแล้วค่ะแม่น่ารักมาก แม่คะฝนตกแล้ว
เร็วเร็วเร็ว แม่บอกแล้วว่าฝนมันกำลังจะตก
โอ้ยก็หนูคิดว่ามันแค่แกล้งเราอ่ะแต่ก็ยังดีที่เรายังดูสัตว์ครบทุกตัวแล้ว ไว้วันหน้าจะมาใหม่นะ
เดี๋ยวเราให้มีสัตว์เพิ่มอีกเราก็มาอีก
ใช่แม่รู้ไหมในกระเป๋าเนี้ยแอบเอา
ร่มรื่นเนาะ
lemur ตัวหนึ่งมา
จริงเหรอไหนดูสิ <laughs> เอา
ไม่ใช่
lemur มาใส่กระเป๋ามาได้ด้วยเหรอ
ไม่ได้มันข่วนหนูตายเลยเนี่ย
<laughs>
ทุกคนชอบสัตว์อะไรที่นี่มากที่สุดคะคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ
ส่วนเราอะ
เดี๋ยวเลก้าจะมาอ่าน
ถ่ายไม่ยากเลย
lemur
lemur น่ารัก
ตัวอื่นมันไม่ค่อยเต็มใจให้ถ่ายรูป
<laughs>
ถ้าทุกคนปิดเทอมแล้วนะคะมาเที่ยวที่นี่กันก็ได้นะคะถึงสัตว์จะไม่เยอะนะคะแต่ก็น่ารักทุกตัวนะแถมเข้าฟรีอีกต่างหากงั้นถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดระฆังให้เลก้าด้วยนะคะบ๊ายบายมาอยู่ได้ถ่ายรูปก่อนแม่